สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องหมิงอุ้ม Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ทำหนึ่งวันของพวกเรากันค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า1วันของพวกเราในวันนี้นะคะ เราจะทำอะไรกันค่ะ ไปดูกัน
และนี่นะคะ พวกเรากำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ แต่ปรากฏว่าฝนตกค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ ฝนก็หยุดแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่ที่ร้านกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดเขียวหวานค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ ผัดผงกะหรี่หมูค่ะ นี่นะคะ คนกำลังหิวข้าวนะคะ รอตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมคะ หิวไหมคะ
หิวค่ะ
หิวแบบยังไงคะ
จะตายแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราก็กำลังจะไป ร้านตัดผมนะคะ เพราะว่าพี่อุ้มจะไปตัดผมนะคะ พี่อุ้มค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ตัดผมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะสิ่งที่ได้ ตรงใจก่อน ตอนนี้นะคะ พี่อุ้มนะคะ ไม่พอใจกับทรงผมนะคะ ไม่พึงพอใจกับทรงผมนะคะ ดังนั้นนะคะ เราซื้ออะไรมา
ที่ตัดผมมาตัดเองค่ะ
ตอนนี้ก็มาตัดผมเองนะคะ ตอนนี้นะคะ และนี่นะคะ ทรงผมไม่ถูกใจนะคะ ต้องไปซื้อกรรไกรมาตัดเองนะคะ แว่งก่อน บอกแว่งกับแว่งนี้แล้ว ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้แปรงฟันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางกันค่ะ มีคนงงด้วยค่ะ นอยนะคะ พี่อุ้มนอยค่ะ นอยเพราะว่าทรงผมไม่เป็นดั่งใจนะคะ ดูหน้านะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ จะทะเลาะกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเล็มผมไม่ได้ดั่งใจอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังรอเวลาไปเปลี่ยนยางนะคะ อีกประมาณ10 กว่านาทีก็เดินเล่นกันก่อนนะคะ ตอนนี้พี่อุ้มกดตังค์นะคะ ประมาณ800,000 ล้านบาทนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงที่คลินิกที่เราจัดฟันกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนยางค่ะ ใส่สีอะไรคะพี่อุ้ม สีกรมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็
เปลี่ยนยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปไหนต่อคะ
ไปคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่แล้วนะคะคนเยอะมากค่ะ ดังนั้นเราจะพูดดังไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ก็ได้น้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนคะตอนนี้เรากำลังจะไปวัดนะ กับอาหมิงนะ
งั้นค่ะไปวัดกันค่ะ
เดี๋ยวถึงวัดแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
วัดอะไรคะ
วัดเลิกเสือเต้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาซื้อ เทียนกันนะคะ นี่ค่ะเทียนก็จะประมาณนี้ค่ะ
ลอยเทียน
นี่ค่ะหน้าตาของเทียนก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเราซื้อแล้วเราก็สวดมนต์ตามวันเกิดนะคะสวดคาถาอะไรก็ไม่รู้นะคะตามวันเกิดค่ะแล้วก็เอามาไหลตรงนี้นะคะมันจะเป็นน้ำค่ะ ก็ไหลก็จะ ไหลมาตรงนี้นะคะแล้วก็ตามสายค่ะก็จะวนหนึ่งรอบค่ะ ค่ะ อุ้มเกิดวันพฤหัสนะคะก็จะเป็นสีส้มนะคะ อาหมิงเกิดวันพุธตอนกลางวันนะคะ
วันพุธนะคะก็จะเป็นสี
ค่ะแล้วเราก็จะมาท่องบทสวดของแต่ละอันกันนะคะ
เขียว
นี่นะคะทุกคนเราก็ ท่องเสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะเราก็จะมา
ลอย
จุดไฟนะคะ ก็ มาจุดไฟเลยนะคะ
Happy birthday ใจ
บาป นี่นะคะเราก็จะจุดไฟแล้วนะคะ
โอ้ไม่ติด
นี่ค่ะแล้วเราก็จะเอามาลอยกันนะคะ
นี่ค่ะ
ทุกคนคะคือว่าเราเข้าวัดไม่ได้นะคะ เพราะว่า
เพราะอะไร
คุณธนัญญา
คะ
ใส่กางเกงขาสั้นค่ะก็เลยเข้าไม่ได้นะคะเมื่อกี้อุ้มก็จะไปเซียมซีนะคะแต่ว่า มีพระพุทธรูปใหญ่ตรงนั้นนะคะก็เข้าไม่ได้นะคะเพราะว่าหมิงใส่กางเกงขาสั้นนะคะมันจะดูไม่
เหมาะสม
เหมาะสมครับผมก็เลยกำลังจะไปหาที่เที่ยวที่อื่นนะคะ
ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปไหนดี
แล้วก็เมื่อกี้ไปเปลี่ยนสียางฟันมานะคะแล้วก็ เลือกสีกรมนะคะแต่ไม่ได้สีอย่างใจหวังนะคะ
เลือกสีอะไรคะ
สีเขียวอะไรก็ไม่รู้ นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก็ไปดูกันอีกทีนะคะ
ไปเลย
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่นะคะเรามาคาเฟ่ที่ใหม่นะคะเมื่อกี้เราไปวัดมาใช่ไหมคะแล้วก็ยังไม่อยากเข้าหอนะคะแล้วก็มีคนน้อยด้วยนะคะ มีคนน้อยค่ะ นี่ค่ะชาเขียว ก็เราได้สั่งชาเขียวไปหนึ่งแก้วนะคะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ มุมที่นี่วิวที่นี่แบบดีมากเลยนะคะ
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน
ทุกคนมันก็ยังไม่พอใจกับการถ่ายรูปนะคะ ทุกคนดูค่ะ มันจะลากอุ้มใหม่นะคะนี่ค่ะอยู่ในป่าเมซอนนะคะนี่ค่ะมาไกลมากเลยนะคะ มันก็ยังจะลากอุ้มมาถ่ายรูปให้อยู่นะคะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะคะ
เตรียมแล้วค่ะ
หนูแทบจะไม่ใช่แฟนแล้วหนูแทบ
จะเป็นตากล้องส่วนตัวแล้ว
ถ่ายให้ประมาณ500รูปแล้ว ทุกคนอุ้มคิดว่าอุ้มซื้อโทรศัพท์มาไม่คุ้มมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่มีรูปอุ้มเลยนะคะมีแต่รูปอาหมิงนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยทุกคน มันก็ยังถ่ายรูปไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวมันก็จะไปถ่ายตรงนู้นต่อค่ะ
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน
กินชาเขียวแล้วก็ชื่นใจนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะกำลังซ้อมจะแต่งงานกันนะคะ ก็กำลังถือดอกแล้วก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะเหมือนมากค่ะกำลังจะแต่งงานกันคนก็เยอะมากนะคะไปแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนคาเฟ่ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ
จะกลับกันแล้วนะคะ
นะคะ มาถึงหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เหนื่อยมาก วันนี้
สลบแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ใช้เวลาได้คุ้มค่ามาก
ตอนนี้6 โมงแล้วนะ
ทั้งวัน ตอนนี้เป็นเวลา 5:44 แล้วทุกคน ตอนนี้ถึงหอแล้ว แล้วก็ ล้ามาก เข้าหอกันครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ภารกิจของเราก็ได้สำเร็จและลุล่วงไปด้วยดี คืออะไรนะ หนึ่งวันของพวกเราไปทำอะไรบ้างนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ จะขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Was walking with the ghost.